จะดูสิลูก อันนี้มาเติมรอบสอง
จ้า
เติมรอบสอง ดูกระจกดูเป็นไงบ้างชอบไหมคะขนาดนี้ชอบไหม
ชอบจ้า
โอเคไหมได้ยัง
จ้า
ไปแถวบ้านเป็นไงบ้างเพื่อนทักว่าไงบ้างทำคิ้ว
โอ้ เพื่อนทักว่าสวยอยู่จ้า
สวยมันไม่ดำ
จ้าไม่ดำ
มันไม่ดำแล้วมันก็ไม่ปิงเนาะ
จ้า
สีเป็นธรรมชาติหัวคิ้วเบลอๆบางที่พี่เคยเห็นทำเป็นยังไง
มันใหญ่จ้ะ
มันแย่ <laughs> แล้วมันเขียวไหม
เหมือนเขียวเหมือนปิงเลยค่ะ
เขียวเหมือนปิงเนาะของเราเขียวปิงเหมือนปิงไหม
ไม่ค่ะ
นี่เลือดก็ไม่ออกเลยเห็นไหมคะเนี่ยอันนี้หมักสีเช็ดเร็ว
จ้า ไม่เจ็บด้วยค่ะ
ค่ะ
ไม่เจ็บด้วยค่ะ
ไม่เจ็บด้วยใช่ไหมคะพี่เดินใจยืนยันเลยไม่เจ็บด้วยใช่ไหมคะมาจากจังหวัดอะไรคะเนี่ย
จังหวัดหนองคายค่ะ
หนองคายเนี่ยอันนี้ฝีมือของครู ปูเป้สวัสดีค่ะนี่ฝีมือของครูเรานะคะฟังจากลูกค้ายืนยันไม่เจ็บด้วยแล้วก็ไม่ปิงไม่ดำอันนี้ใช้สีอะไรคะครูปูเป้
สวัสดีค่ะ สีอัลฟานะคะ
ไหนหยิบมาให้อาจารย์ดูสิคะ
สีอัลฟานะคะ
สีอัลฟาจากเยอรมันนะคะเราใช้สีนี้เนี่ยทำคิ้วแค่เท่าไหร่ครับพี่จะ
3,900ค่ะ
3,900กลับไปเสี่ยงแถวบ้านเรา500 1,000เสี่ยงไหม
ไม่ค่ะ
อันนี้สบายใจกว่าเนาะ
จ้า
สบายใจกว่าตื่นมาไม่ต้องเขียนคิ้วเลย
จ้า
เนี่ยสวยมากเลยเห็นไหมคะเนี่ยชัดเจนมากๆเอา cotton bud มารูดดูสิคะเดี๋ยวจะหาว่าอาจารย์เขียน บางคนไปถามเขียนไว้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ดูของจริงค่ะถูเลยนะคะทำเสร็จเดี๋ยวนี้เลยค่ะ เห็นไหมนะเสร็จเป็นใหม่เลยค่ะเพิ่งหมักสีไปฝั่งนี้กำลังหมักสีอยู่นะคะ ฝั่งนี้หมักเรียบร้อยแล้วทีนี้จะ ทาตัว fix แล้วนะคะโอเคสวยมากๆเลยนะคะขอบคุณที่ใจมากๆค่ะขอบคุณมากค่ะครูปูเป้ถ้าทำคิ้วครูเป้ราคา
ค่ะ
3,900นะคะปกติ
ปกติ 7,900 เนาะ
ใช่ค่ะ
ให้ 3,900 บาทถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนะคะจัดโปรให้ครูยาวเลยเพราะช่วงนี้อาจารย์พักคลอดให้ครูจัดโปรกัน 3,900 ถึงสิ้นเดือนสิงหานะใครสนใจยิ่งใกล้มาเบอร์อะไรคะ
ที่เบอร์โทรครูปูเป้นะคะ 086-152-3948 ค่ะ
ค่ะแล้วอีกเบอร์หนึ่ง
ก็เป็นเบอร์ที่สถาบันนะคะ
อุดรธานี
อุดรธานีนะคะ 042-932-932 ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณพี่สุใจมากนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ